ผลชันสูตรในครั้งที่สองเนี่ยนะที่เราดูแล้วที่ดูแล้วแตกต่างจากครั้งแรกก็เห็นเฉพาะพวกบาดแผลรายย่อยที่ว่ายี่สิบสองบาดแผลหรืออะไรเท่านั้น นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับแต่แต่แต่ถ้าอ่านรายงานชันสูตรพลิกศพครั้งที่สองเนี่ยมีสิ่งที่อยากจะฝากไปถึงคุณกติกนะ นะครับรอยสักบนมือซ้ายเนี่ยของแตงโมใช่มือซ้าย มีคำว่าอีสเตอร์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกติกถ้าฟังผมอยู่นะ อะไรที่คุณยังไม่ได้พูดเนี่ยคุณพูดให้หมด
อืม
นะครับเพราะว่าเนี่ยผู้ตายเนี่ยแตงโมเนี่ยสักไว้ที่มือซ้ายเนี่ยคำว่าอีสเตอร์แสดงว่า รักลูกคุณกติกมากสักไว้ที่ศพเลยนะนะครับเนี่ยอันเนี้ย นะครับอันนี้ก็ฝากไปคุณกติกว่าอะไรที่ยังไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดเนี่ย นะคุณช่วยให้ความร่วมมือว่าเพราะว่าแตงโมรักคุณมากขนาดลูกเขาเนี่ยยังสักไว้ที่มือซ้ายนะครับ
อืมจนถึงทุกวันนี้พยานเอ่อทนายเห็นข้อมูลแล้วใช่ไหมว่าคุณกติกยังไม่ได้บอก อะไรที่ยังไม่ครบ
ก็ ยังยังเชื่อว่า คุณกติกยังมีประโยชน์ต่อคดีนี้มากถ้าเกิดได้พูดความจริงเพิ่มขึ้นนะ
ครับ
นะครับอืม
แล้วถ้ากติกไม่พูดจะมีผลต่อตัวกติกไหมฮะ
มันคดีนี้ทุกคนมันลำเรือก็มีความเสี่ยงทุกคนนะ
ครับ
นะผมบอกแค่นี้แล้วกันนะพูดมากไม่ได้
จะเป็นการขู่กติกไหมฮะที่ทนายออกมาพูดอย่างนี้
เป็นไรอ๋อไม่ใช่หรอกครับเป็นการแจ้งสิทธิ์อืม
อืม
นะนะครับเป็นการแจ้งสิทธิ์ว่าถ้าเกิดว่า คำให้การของคุณเนี่ยมีประโยชน์มากขึ้นเนี่ยนะคุณก็อาจจะเป็นไงอาจจะไม่ต้องรับผิดอะไรก็ได้นะ
อาจจะเป็นพยานอย่างนี้
ได้ครับนะเช่นนั้นครับ